เพื่อนครับอันนี้เป็นดิจิตอลนะครับ เพื่อนบอกว่ามันเสียเนาะ กดอะไรไม่ได้ครับนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีนี้เข้ามาให้ผมดูนะครับ ผมก็เลย <coughs> ตรงนี้เป็นฐานมันนะ เพื่อนก็ถอดวัดฐานมาดูก่อน ก็ถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ เสร็จมาก็มันจะมีแบตเตอรี่ครับไฟบวกลบ ตัวนี้ตั้งในย่าน DC นะครับตัวนี้ DC ผมอยู่ย่านนี้นะ ผมก็จิ้มไปที่บวกกับลบนะ แบตตัวนี้ใช้แบต4โวลต์นะครับ4โวลต์ DC แบตเต็มนะครับแบตไม่เสื่อม แบตยังอยู่นะครับ <coughs> ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะ สวิตช์ <laughs> อยู่ในตำแหน่งปิดนะครับเปิดครับผม เปิดนะครับ แล้วก็ <coughs> ลองเทสดูครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่ถาดกัน คือ ตัวนี้มันอยู่ตำแหน่งปิดนะครับแต่เขาไม่รู้นะครับ มันเปิด ติดแล้วครับ ขึ้นละ เอาเปิดครับ ลองชั่งดูครับ นี่ครับไขควงก็ได้ <coughs> 0.130 0.130 กรัม ไขควงนี้ครับ ก็ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับก็สังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆอาจจะลืมไปว่ามันมีสวิตช์ ตัวหนึ่งที่ใช้ปิดเปิดตรงนี้นะครับก็เอามาฝากนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อนๆอันนี้ก็เขากำลังไปเอาตัวชาร์จมานะครับเพราะว่าเขานึกว่ามันเสียนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เสียนะครับเพราะว่า ถือไปถือมามันไปโดนสวิตช์นะครับ โดนสวิตช์ตรงนี้ ในตำแหน่งปิด มันก็เลยไม่ติดนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็จะลองสังเกตดีๆนะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ซ่อมเครื่องไฟฟ้า คลิปสั้นๆนะครับเผื่อมีประโยชน์กับหลายๆคนครับผม ซ่อมตาชั่งดิจิตอลนะครับไป สัมผัสสวิตช์ปิดไว้นะครับแล้วก็นึกว่ามันเสียนะครับก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เปิดซะครับ เปิดครับก็ติดแล้วครับ โอเคติดแล้วครับผมส่งลูกค้าได้ครับก็ค่าขนมไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ